ขณะที่นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวถึงกรณีผู้ประกอบการรถโดยสารร่วมบริการประกาศลดเที่ยววิ่งร่วมกันลง 80% เพื่อบรรเทาผลกระทบราคาน้ำมันแพงว่าเรื่องนี้ต้องรอคณะกรรมการว่าจะพิจารณาอย่างไรยืนยันว่าในส่วนขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.นั้นไม่มีปัญหา ส่วนกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเปลี่ยนหมายเลขรถโดยสารประจำทางนั้นนายศักดิ์สยามระบุว่าต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบให้มากขึ้นเพื่อจะทำให้การวิ่งรถมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะที่ผ่านมาการวิ่งทับซ้อนกันในหลายเส้นทางซึ่งเป็นต้นเหตุปัญหาด้านการจราจร PM 2.5 และปัญหาต้นทุนต่างๆซึ่งการเปลี่ยนแปลงนะคะจะทำให้เกิดการทับซ้อนน้อยที่สุดดังนั้นขอให้ประชาชนที่ยังสับสนดูป้ายบอกทางข้างรถว่าวิ่งจากที่ใดไปอย่างที่ใดค่ะ ค่ะนอกจากนี้นะคะที่ประชุมจะพิจารณามาตรการภาษีกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยที่บริษัทเอกชนนะคะที่จะไปท่องเที่ยวยังเมืองต่างๆรวมถึงจัดอีเวนต์ในจังหวัดต่างๆนะคะจะสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ค่ะ